กล่าวสวัสดีครับท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมคนเดิมนะผมอาร์ตจากช่อง ART com นะครับผมซึ่งวันนี้เรามาทำข้อมูลเกี่ยวกับเกมที่มีชื่อว่า Minesurvival นะครับหลังจากที่ผมไม่ได้ห่างหลังจากที่ผมเนี่ยห่างหายจากเจ้าตัวเกมนี้กันมาอย่างเนิ่นนานนะครับและในวันนี้เรามาทำข้อมูลเกี่ยวกับพวกคนป่าทั้งหมดในเกม Minesurvival กันนะครับผมนะครับ ก็ ก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ การทำคลิปของผมด้วยนะครับผมมาไปชมกันเลย เอาล่ะโอเคนะครับอยู่กับตัวละครตัวแรกนะครับตัวเออคนป่าตัวแรกนะครับชื่อฟรายนะครับก็ อยู่ number ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับสถานะ เค โอ เอส ก็คือเป็นศูนย์ก็คือสถานะนี่คือไม่เป็นมิตรนะคือเข้าไปคือโจมตีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ เอช พี หรือพลังชีวิตเนี่ยอยู่ที่ สองพันสามร้อย นะครับแล้วก็ค่าพลังโจมตีของฟรายเนี่ยอยู่ที่หกสิบนะครับก็คือหกสิบครั้งต่อการโจมตีหนึ่ง turn นะคือแรงมากนะครับอืม โอเคไปไปดูกันเออไปดูตัวกันต่อไปเลยครับ มาต่อไปกันเออต่อไปตัวละครต่อไปเอ้ตัวละครดิมอนส์ต่อไปก็คือ Flower นะครับคนป่าตัวต่อไปนะครับ ลักษณะก็จะเป็นเออคนเผ่าใส่หน้ากากนะครับดู number ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับอันนี้ก็สถานะก็เหมือนเดิมคือโจมตีเรานะครับ เค โอ เอส ก็คือเป็นศูนย์ เอช พี ตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น สองพันห้าร้อย นะครับแล้วก็พลังโจมตีเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมานะครับเป็นเออหก หกสิบห้านะครับประมาณนั้นเองนะครับ และต่อไปอยู่ตัวที่ตัวละครที่สามกันไม่ใช่ตัวละครที่สามมอนที่สามสินะครับนั่นก็คือ Snake นะครับ Snake จะอยู่เอ่ออันดับที่ยี่สิบเก้านะครับแล้วก็ เค โอ เอส เนี่ยจะเป็นศูนย์ครับส่วน เอช พี เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาเท่าตัวเลยครับเป็น สามพัน นะครับแล้วก็พลังโจมตีหรือ Power เนี่ยอยู่ที่เจ็ดสิบนะครับค่อนข้างที่เยอะขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวละครเออได้ตัวละครดิตัวคนป่าตัวสุดท้ายกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับผม และแล้วเราก็อยู่กับคนป่าตัวสุดท้ายกันนะครับนั่นก็คือ Devil นะครับผมอยู่ number ที่สามสิบ เค โอ เอส ก็เป็นศูนย์เหมือนเดิมนะครับส่วน เอช พี เนี่ยอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับเยอะมากๆเลยครับแล้วก็การโจมตีก็คือ power ก็คือเจ็ดสิบห้านั่นเองนะครับก็ หมดแล้วนะครับกับตัวละครของคนป่านะครับก็มีทั้งหมดสี่ตัวนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้ดูท้ายคลิปนะครับ